สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมาชมไผ่จระเข้ขบฟันนะครับ ก่อนนี้เคยถ่ายแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามทางสวนอยู่นะครับ ต้นนี้ทางสวนลงปลูกเมื่อวันพืชมงคลนะครับ นับถึงเดือนนี้นะครับ เดือนตุลาคมแล้วก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ สวยมากๆนะครับ ไผ่จระเข้ขบฟัน ตอนนี้ก็ได้หน่อออกมานะครับ หน่อที่1นะครับ หน่อที่2 ตัว2หน่อนี้ก็ขึ้น ลำ แตกใบเรียบร้อยนะครับ ด้านบน แล้วก็มีหน่อใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกหน่อนึง จริงๆเขามีหน่อเล็กๆอีกนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่า เขาออกหน่อมากนะครับ พอออกหน่อมากเกินไปเนี่ย ไผ่ เขาจะเมื่อมีหน่อใดหน่อหนึ่งนะครับ ขึ้นไปก่อนเนี่ย มันจะทำให้หน่อน้องๆหน่อหลังเนี่ย มันจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ บางหน่อก็อาจจะยุบตัวไปเลยนะครับ ทางสวนก็ เท่าที่สังเกตนะครับ เลือกการตัดแต่ง กิ่งก้านแล้วก็ใบเก่าออกบ้างนะครับ เพื่อช่วยเขารวมทั้งการใส่ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดือนตุลาเป็นช่วง ปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ต้นฤดูหนาว เมื่อ ถึงช่วงนี้นะครับ ปกติแล้วไผ่ที่ออกหน่อเนี่ย หลายๆสายพันธุ์หน่อเขาจะเริ่มยุบนะครับ หน่อจะเริ่มยุบคือเขาจะหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็แห้งไปเลย เท่าที่ผมสังเกตคือ ปัจจัยสำคัญก็คือการขาดน้ำนะครับ รวมทั้งปุ๋ย ทางสวนเลยอัดน้ำอัดปุ๋ยช่วยนะครับ ก็ทำให้หน่อใหม่เนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นได้อยู่นะครับ สวยมากนะครับ ไผ่จระเข้ขบฟัน